สวัสดีครับ วันที่เท่าไหร่เนี่ย อ่ะ วันที่สิบ สิบเท่าไหร่วะเนี่ย วันที่สิบสี่นะครับ หกโมงห้าสิบนาทีนะครับ ผมอยู่ที่ อะไรนะ ซูกี้ตี๋น้อย ตรงเจ็ดสิบหกกาลาดเลียบด่วนนะฮะ ก็สิบห้าคิวนะฮะ ก็รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ได้แดง รอคิวนะครับ
ขอเชิญหมายเลข บี ศูนย์
เรารอกันอยู่ห้าสิบนาทีนะฮะ ทุ่มครึ่งนะฮะ เราถึงได้กินนะฮะ ก็ แต่ก็ดูคุ้มค่านะฮะ ที่นี่ใช้มือถือสั่งแล้วฮะ ไม่ได้ใช้สั่งกับคนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สมหวังแล้วใช่ไหมครับคุณนิรนุช
จ้า กินแล้วจ้า
จะ สองทุ่มสี่สิบแล้วนะฮะ อิ่มนะฮะ ตอนนี้ อยู่ในโหมดเก็บของเหลือนะฮะ
ไม่เหลือแล้วค่ะ
กินกันจนหายอยากนะฮะ